อ่ะเอาใหม่ค่ะเมื่อกี้ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ อ่ะเอาใหม่ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมใหม่นะคะ ไม่แน่ใจตอนนี้เสียงชัดหรือเปล่าเดี๋ยวอันพาไปชมกิจกรรมในงานกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะสัญญาณถูก ตัดออกไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมหน้าเรือนจำวันนี้กันค่ะสำหรับกิจกรรมของพี่น้องคนเสื้อแดงนะคะทานข้าวกับคุณทักษิณนะคะ เป็นกิจกรรมส่งรักข้ามกำแพงนะคะ เดี๋ยวมา โอเคตอนนี้ก็กำลังจะถึงอันนี้จะเป็น โซนแรกนะคะอันนี้จะเป็นด้านโซนแรกเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีน้องหมามาด้วยนะคะมีน้องหมามาให้กำลังใจด้วยนะคะชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่กับกิจกรรม หน้ากิจกรรมเจอป้าเป้าแล้วนะคะแล้วก็มีส้มตำด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะเอาพี่หนุ่ม สวัสดีค่ะอ้าว
สวัสดีค่ะ
หนูก็ลืมเอาของมาให้สวัสดีค่ะอันนี้เจอใครทุกคนทักทายได้นะคะพี่แดงั
สวัสดีคร บ
ต่อไปแนะนำตัวนิดนึงนี่ใครเอ่ย
สวัสดีครับโอมายานะครับ
พี่โอมมายาพี่โอมมาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
พี่มาช่วยตั้งแต่ 11 โมงอาจารย์เดี๋ยวพี่จะมูฟละเดี๋ยวตอนเย็นพี่มาอีกรอบ
อ๋อ นี่นะอันนี้ทานจริงต้องบอกว่าทานข้าวกันจริงๆนะคะ
นี่ทานข้าวนะครับทานข้าวจริงๆ
เนี่ยทานข้าวนะมีส้มตำมีหมูยงหมูย่างนะคะเป็นกิจกรรมส่งรักข้ามกำแพงนะคะส่งรักไปหาคุณทักษิณ
จ้า ไม่มีใครอยู่เบื้องหลังหรือสนับสนุนนะครับออกกันเอง
ต้องบอกว่าพี่น้องเสื้อแดงเรา
ดูแลกันเองคนละนิดคนละหน่อยนะครับ
ดูแลกันเองนะคะ
เอามาแบ่งกัน
นี่ค่ะนี่เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกำลังอร่อยกันเดี๋ยวอันพาไปชมบรรยากาศด้านหน้าต่อขอบคุณค่ะพี่โอมนี่เดี๋ยวให้ชม
เชิงสัญลักษณ์นะครับ
นี่คนตำค่ะคนตำอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็หมูอยู่ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมด้านหน้ากันต่อนะคะตอนนี้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าของกิจกรรมวันนี้นะคะเป็นการทานข้าวกับคุณทักษิณนะคะมีกิจกรรมเนี่ยมีตลอดถนนทั้งเส้นนี้เลยนะคะด้านหน้าเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆค่ะอันนี้จะเป็นทางซุ้มแรกนะคะเนี่ยค่ะก็จะมี
เจอคนสวยแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดเลย
ค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่เจอพี่ FC ด้วยนะคะ ค่ะ
น้องอัน
ค่ะ ใช่ค่ะน้องอันพอดีใส่แว่นแดดมันร้อน
นาน จำเสียง
ค่ะน้องอันเองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จำเสียงได้จำเสียงได้ถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูปคู่หน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปคู่กับพี่ๆก่อนนะคะ
โอ้โหตัวจริงตัวน้อยหนึ่ง อุ้ยแล้วพี่ จับถ่ายรูปไม่เป็นอ่ะ
ตอบถ่ายรูปไม่เป็น
เดี๋ยวถ่ายให้พี่เดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ่ายเซลฟี่
นี่นะคะเราก็จะเจอ FC ของคนเสื้อแดง
ถ่ายเซล นี่แหละ FC ตลอด กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าพี่จะถ่ายอะไรเดี๋ยวหนูถ่ายให้ นี่นะถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะความรักความผูกพันของคนเสื้อแดงที่มีให้กับคุณทักษิณนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหสวยมากเลย เอาให้ชัดนะคะ อ๋อดูแต่ในเฟซแล้วมาดีมาเห็นตัวจริง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ถ่ายเป็นหรือเปล่าถ่ายเต็มตัวให้หนูหน่อย แล้วถ่ายกับน้องเขาหน่อย
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้คุณทักษิณเลยนะคะ
เดี๋ยวใจเย็น
ต้องเป็นกล้องหลังนะคะ
อ่ะแล้วให้กดตรงไหนให้กดตรงไหนตรงนี้ค่ะตรงนี้
กดตรงกลาง
ตรงกลางค่ะข้างหลังต้องหันหน้าอย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะ
ใช่
โอเค เจอคนสวยแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ตลอด ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะฝากส่งกำลังใจด้วยนะคะ
ไปเยอะๆจัดการเยอะๆนะจัดการเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะนี่ก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยสวัสดีพี่เคด้วยค่ะ
สวัสดีวันนี้ผมเป็นช่างวันนะจ๊ะ
วันนี้พี่เคเป็นช่างนะคะใครที่ติดตามพี่เคอยู่ก็จะเห็นพี่เคอยู่ตรงนี้ประจำนะคะสามารถมาส่งกำลังใจมาให้กำลังใจกันได้เนาะ
มาให้กำลังใจพ่อแมวไม่ต้องมาให้กำลังใจพี่
นี่ค่ะ
บ้านเคขาสวยจ้ะ
อันนี้บ้านเป็นบ้านพี่เคก็จะเป็นการโชว์ผลงานของคุณทักษิณนะคะว่าท่านเนี่ยทำอะไรมาบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเอื้ออาทรหวยบนดินนะคะสนามสุวรรณภูมินะคะ30 บาทรักษาทุกโรคที่เป็นโครงการยืนหนึ่งนะคะที่ทำให้ประชาชนคนรากหญ้าเนี่ยอยู่อย่างสุขสบายนะคะ เดี๋ยวเดินไปต่อนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยตรงนู้นก็จะมี ค่ะโอเคเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นการทักทายนะคะแล้วก็จะเป็น อัธยาศัยของพี่ๆเสื้อแดงนะคะที่ทุกคนเนี่ยก็มาด้วยน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะนี่ค่ะ ยืนยันชัดๆนะว่าเราอยู่กันที่หน้าเรือนจำคลองเปรมนะคะเสียงชัดไหมคะทุกคนเสียงชัดช่วยแจ้งอันนิดนึงนะคะว่าเสียงชัดภาพชัดค่ะเพราะว่าวันนี้อันไลฟ์ผ่านเพจเป็นครั้งแรกนะคะปกติจะไลฟ์ผ่านในส่วนของบ้านมาสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศการทักทายกันสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมคะนี่
ยินดีครับ
เดี๋ยวหลบแดดไหมคะ
อ๋อได้เลย
โอเค เราเจอแล้วค่ะ เราเจอเพชรเม็ดงามของเพื่อไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ด้านนี้ได้ไหมคะ
ยินดีครับ
ฝากไมค์นิดนึงค่ะ
ได้ ติดได้เลยพี่
ว้าย
ติดยังไง
ติดอะไรค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราเจอทางทีมเพื่อไทย เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ เป็นใครมาจากไหนอย่างไรบ้างนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อนภพ อารยะเดชะธรรมครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่เขตบางเขนครับส่วน เดี๋ยวให้รอลุ้นกันดีกว่า ว่าผมจะไปอยู่ในส่วนไหน แต่ที่แน่ๆนะครับ ผมมาผลักดันเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคให้คนไทยได้ใช้กันอย่างทั่วหน้าสมบูรณ์ และไปได้ในทุกที่ครับ
ฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฝากพี่ๆทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์นะคะ ช่วยกันแชร์ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับเพชรเม็ดงามของเพื่อไทยอีกหนึ่งท่าน ขอชื่อดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ชื่อนภพ อารยะเดชะธรรมครับ
อยู่เขตไหนคะ
เขตบางเขนครับ
เขตบางเขนนะคะ
แต่ขออนุญาตฝาก
โอเค
TikTok ได้ไหมครับแม่
ได้ค่ะ
TikTok ของผมนะครับณภพ NAPOB นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
มีช่องทางอื่นอีกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าหรือว่า
บ้านฟ้าก็มีบ้างครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะลง TikTok มากกว่า
โอเคได้ค่ะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปติดตามทางช่องทางบ้านดำได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ตอนนี้ในงานเนี่ยก็จะมีบรรดา ผู้สมัครนะคะ ที่เตรียมตัวเนี่ยจะลงมาเป็นสสนะคะ มีกันหลายท่านเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมในงานนะคะ พี่วรชัยเหมะเนี่ยก็อยู่ด้านในด้วยนะคะ วันนี้คือคักค่ะ ต้องบอกว่ามากันเยอะมากันหลายท่านนะคะ เดี๋ยวอันพามาชมบรรยากาศด้านในนะคะ ว่ามีใครมาบ้าง พี่ซันเราเจอพี่ซันแล้วนะคะอันนี้พี่ซันสวัสดีค่ะพี่ซัน เดี๋ยวเราไปเดินมาชมด้านในกันค่ะว่าด้านในข้างในยังมีบรรยากาศอีกมากน้อยแค่ไหนนะคะ กับ วันนี้ของกิจกรรมคนเสื้อแดงนะคะ
คะแนนเลือกตั้งมันมาจากใครครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ถามว่ากกตเข้าคูหาไหม
นะคะ
เข้าไม่ได้ละคะแนนเดียว2 คะแนน7 คะแนนเข้า
ด้านนี้นะคะ
แต่คะแนนของประชาชนทั่วประเทศ
พี่โด่ง
ไม่ว่าบ้านใหญ่บ้านเล็ก
พี่โด่งอยู่ด้าน
มึงจะไปอยู่พรรคไหนบ้านใหญ่จะไปอยู่พรรคไหนเรื่องมึง
อยู่ด้านนี้นะคะ
ปัญหาคือประชาชนตามไปด้วยหรือเปล่านี่ปัญหา ปี54ไอ้เนนี่แหละโอ้ยบ้านใหญ่เต็มไปหมดครับแถวอีสานนี่บ้านใหญ่ลงสอสอที่มันมีความเชี่ยวชาญสอสอมีชื่อลงเต็มอีสานเลย ปรากฏว่าบ้านใหญ่ไปแต่บ้านกับคะแนนไม่ไปด้วย เวลาเข้าคูหาเขากาเพื่อไทยสสใหม่ๆหน้าเด่นๆเพิ่งมาเมื่อวานยังไม่เป็นสสเลย เพราะฉะนั้น ผมอย่างนี้ทั้งหมดทั้งปวงนี้ เราแก้ไขได้ด้วยการเลือกตั้ง
จำที่
คะแนนไทยเด็กไม่มีแล้ว
โหล ผู้คนมีที
โชคดีเพื่อไทยแก้รัฐธรรมนูญได้แล้วเป็นบัตร2 ใบคะแนนเบ่งไม่มีแล้วนี่เป็นชัยชนะครั้งเดียวแล้วก็สุดยอดเลยอันนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีบัตร2 ใบแบบนี้ เข้าคูหากาเพื่อไทยให้มันถล่มทลาย แล้วก็ไปแก้รัฐธรรมนูญ60ล้างระบบสีน้ำเงินให้หมดคะแนนไทย
มาด้วยเหรออยู่มานานหรือยัง
แค่นี้ครับ
มานานแล้วครับ
เข้าคูหากา
อ๋อ
กา กา
ไปอยู่ที่โรงอาหารก็ได้นะอยู่ตรงนี้
กี่ใบ กี่ใบ เอาปรบมือให้กับคณะวิทยากรทุกท่านด้วย
นี้ก็ได้ครับพี่
ปรบมือให้กับวรชัยเหมะ อาจารย์ตุ้ม
อ่ะเดี๋ยว
สาวฝั่งโขง
ให้ชมบรรยากาศนะคะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะบรรยากาศ
คุณโด่งอนันต์ชัย น้องต๋องจากสมุทรปราการ
วันนี้นะคะก็จะมีหลายกลุ่มนะคะที่มาช่วยกิจกรรมกันนะคะ
ฝากคนรุ่นใหม่สองคน น้องการจากประเวศ เพื่อไทยสองใบใช่ไหมพี่น้อง สองใบใช่ไหมพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วตอนนี้จะมีไฮไลท์นะครับ
เขาจะมี
นะหลังจากที่วิทยากรเสร็จจากตรงนี้แล้วเราขอแนะนำคณะทำงาน
อ๋อ
เพื่อจะยื่นจดหมาย
ข้างบนที่พูดอยู่จะเป็นพี่พศนะคะของช่องเริมนะคะ
ให้กับท่านเปาวุ้นจิน วันนี้ท่านเปาวุ้นจินมาจากศาลไทยคง มารับจดหมายตัวนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่าน
เดี๋ยวอันเก็บภาพบรรยากาศให้ชมคร่าวๆกันนะคะ
ด้านหน้านี้เลยก็ได้ ฮะ
ประมาณนี้
เชิญเดี๋ยวผมจะแนะนำคณะกรรมการแต่ละคน
ไปละ ร้อน
นะครับ
เข้าข้างในละ
วันนี้เรานัดหมายท่านเปาวุ้นจินพร้อมเอากล้วยมาให้ท่านเปาวุ้นจินด้วย
ไปละ
เอา ขออนุญาตนะ
อันนี้เป็นบรรยากาศของด้านนอกนะคะเดี๋ยว
ขออนุญาตแนะนำทีละคนเลย
เข้าข้างในไหม
เป็นคณะทำงาน
เดี๋ยวผมไปเอากระเป๋าก่อน
พปถ
เข้ากระเป๋าที่ไหนอะ
นะครับ คนแรกครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกัน
พี่ขุนศึกครับตบมือพี่ขุนศึกด้วย
อีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวอันจะขออนุญาต
เขื่อนครับพี่เขื่อนคลองเตย
ไปด้านในก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกร้อนมากข้างในด้านหน้าที่กำลังปราศัยอยู่เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นของกลุ่มที่ทนายหมูนะคะที่ทำกิจกรรมกับด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะแล้วก็กำลังถ่ายรูปกันด้านหน้าเรือนจำนะคะต้องบอกว่าทุกวันเสาร์เนี่ยจะมีกิจกรรมทานข้าวกับคุณทักษิณนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยสามารถมากันได้ตลอดเพราะตรงนี้ก็ยังจะมีพี่เคนะคะ standby อยู่หน้าเรือนจำตลอดนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นอีกกิจกรรมนะคะของ ทางคนรักเพื่อไทยทางทีมคนรักคุณทักษิณนะคะต้องบอกว่ารอบหน้าเนี่ยขอแคมเปญนี้ดังๆนะคะกาเพื่อไทย2ใบนะคะทุกคนขอแคมเปญนี้ดังๆนะคะรอบหน้ากาเพื่อไทย2ใบนะคะทุกคน อ่ะเห็นบรรยากาศกันไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศวันนี้เนื่องจากว่า ตลอดถนนทั้งเส้นเนี่ยค่ะก็จะมี พี่น้องเสื้อแดงหลายกลุ่มนะคะ มาร่วมกันทำกิจกรรมก็ แบ่งๆกันค่ะกระจายกระจายกันนะคะจะได้ ยาวเต็มตลอดทั้งสองถนนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะ สวัสดีคุณปรเมศด้วยค่ะสวัสดีคุณพี่ศิริศักดิ์ด้วยค่ะสวัสดีคุณนายรักด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งสู้ๆค่ะสู้ๆทุกท่านเลยนะคะโอเคอันก็จะ
ก็รออยู่
ค่ะ เดี๋ยวหนูไปหาน้ำกินก่อนเจ็บคอ
นี่ไงน้ำอ่ะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ เพื่อสวัสดีเพื่อไทยจากนครพนมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แดง เราได้น้ำแล้วนะคะมาต้องบอกว่ามากิจกรรมด้านหน้าเรือนจำตรงนี้มาแต่ตัวได้เลยนะคะของกินมี น้ำมีมาแต่ตัวมาให้กำลังใจคุณทักษิณกันได้เลยนะคะมากันเยอะๆมากันได้ทุกวันนะแต่ถ้าวันเสาร์เนี่ยคนก็จะเยอะหน่อยเนี่ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศที่แม่ๆป้าๆนะคะมาร่วมงานกิจกรรมร่วมกันนะคะ
หนูทำอะไรคะ แล้วเราขึ้นรถตรงไหน
เดี๋ยวหนูเข้าข้างในก่อนค่ะพี่แดงขอบคุณค่ะ ขอหน่อย ฝากพี่ๆทุกคนนะคะฝากทุกกำลังใจนะคะเราจะสู้แล้วก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเนาะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งที่คุณทักษิณเนี่ยถูกกฎหมายของประเทศนี้กระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งพลังที่เราจะสามารถช่วยคุณทักษิณได้นะคะเข้าคูหากาเพื่อไทย2ใบค่ะใช้ปลายปากกาสู้แล้วก็ใช้ปลายปากกาลงโทษพวกนักการเมืองที่ไม่อยู่ในร่องในรอยนะคะพวกนักการเมืองที่ใช้เส้นใช้สายจนทำให้ประเทศไทยเนี่ยมันบิดเบี้ยวไปจนถึงทุกวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับดอกไม้ทุกช่อที่มอบให้เลยค่ะแล้วก็วันนี้เป็นการขึ้นไลฟ์บนเพจครั้งแรกนะคะเพราะว่าปกติอันจะไลฟ์อยู่บนบ้านดำเนอะไม่แน่ใจว่าเสียงชัดหรือภาพชัดมากน้อยแค่ไหนนะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวอันขออนุญาตเข้าด้านในก่อนค่ะเพราะว่าด้านนอกค่อนข้างร้อนแล้วก็เดี๋ยว อัปเดตคราวหน้าหรือมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่บนช่องทางเพจของศิระอันได้เลยค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ